แม่นแล้วก็ไปหารถไปขอนแก่น
อันนี้บรรยากาศ รถในรถโดยสารนะฮะรถโดยสารเพื่อจะไปหนาด่าน
แต่ว่าผัวโทรมาถามอยู่ว่ามีรถบ่เพิ่นว่าคันบ่มีรถจะสิได้มาหาแต่ขอนแก่นเพิ่นว่า
อันนี้เป็นถนน เขาในหมู่บ้าน แห่งหนึ่งของประเทศลาวนะฮะที่มุ่งหน้าไปทาง ช่องเม็ก
จักก็ได้ว่าเบิ่งก่อนก็ได้ว่า
นี่ รถนะฮะจะมีกระสอบเข่านะฮะ ของฝากของตอน ก็จะมี สายทาง
แม่นมีหลาย
รถเมล์เขียวปากเซ่ต่อเขตนะฮะ เวลาออก1ตอนเช้า ปากเซ่ต่อเขต6 โมงนะฮะแต่นี่เป็นเวลารถที่จะออกเนาะ
กระเป๋าดำหันบ่ เยี่ยมกระเป๋าเกียร์ กระเป๋าสำอาง
จะมีด่านเก็บเงินนะครับ เก็บเงินอันนี้คือเป็นทางพิเศษนะฮะที่มาจากปากเซ่จะมุ่งหน้าไปต่อเขต
เป็นอะไรก็บอก กิโลบ่ จักโมงไป บ่ายโมงบ่ ครับ บ่ายโมง
จะมองเห็นงัวนะงัวกำลังย่างข้ามถนน ซึ่งมีหลายคนถามว่าทางด่วนเมืองไทยคือมีงัวว่าซั่น ก็ได้เห็นแล้วนะว่านี่คือ ถนนเนี่ย จะมีบ้าน ที่อยู่ติดถนนแล้วก็จะมี งัวนะมีงัวที่เพิ่นย่างข้ามถนนอยู่
แม่นแล้วว่ามันสิอ่อนเองของมัน มันว่าได้เบอร์แดง มันอ่อนเองเลย
ฮอดแล้วด่านต่อเขตวังเต่า
จักโมงไป บ่ายโมงบ่
บ่าย ยางลงไปลงโลด ยางลงนี่นา บ่อนตำรวจ
จ้ะ จ้ะ บ่ายโมง
เออ บ่อนทางโค้ง เดี๋ยวรอเขานี่
โอ้ ได้หยังไป ได้ข้าวจี่บ่ ข้าวจี่ใส่ปาเต้อยู่บ่ของตัวน่ะ
ข้อยใส่
ใส่ปาเต้บ่ อันนี้ข้าวจี่เนาะ
ใส่บ่
อ้ายบ่ได้ซื้อ ได้ข้าวให้พร้อมบ่เนี่ย
เอาบ่ กินบ่
บ่ บ่ บ่กิน ขอบใจเด้อ
โอเค โอเค โอเค
<laughs> ไปแล้ว ตอนนี้บาโบเองฮอดหน้าด่านเลยเนาะเอ้า ขึ้นได้ปะ
ที่รถเหมา
อันนี้ทางที่ขึ้นไปปั๊มบัตรเนี่ยฮะ ก็มีรถไทยพร้อมเลยนะรถไทยเดินเข้ามาฝั่งนี้ ที่บาโบเห็น
มึงก็ไม่ได้ตัวกูแหละ
หลายปีแล้วบ่ได้มานะฮะด่านใหม่นะฮะมีบันไดเลื่อนพร้อม แต่ว่าบันไดเลื่อนยังใส่วันใดนะฮะ เพิ่นยังปรับปรุงอยู่ โอ้แกขึ้นทางนี้เนาะ เอาขึ้นบันไดขึ้นบันได ขึ้นบันได อันนี้เพิ่นก็สิไปไทยกันเนาะเพิ่นก็ลากขึ้นบันได สะดวกสบายเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะฟังนี่เดี๋ยวนี้ จากด่านฝั่งลาวนะฮะอันนี้คือด่านฝั่งลาวนะฮะจำบัตรเรียบร้อยแล้วจะข้ามไปฝั่งไทยนะฮะ ฝั่งช่องเม็ก มาแค่มื้อเดียวบ่าวมามื้อเดียวนะฮะมายามแม่ล่ะกลับบ้านนะเพราะว่า ต้องไป หาครอบครัวอีกทางฝั่งไทย
เอาบ้านโนมา
ตอนนี้จากฝั่งลาวบ่าวผมจะข้ามไปฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะก็ชื่อว่าคิดฮอดคิดถึง FC ฝั่งไทยนะอยากกลับไปหาเนาะ อยู่บ้านตัวเองกับมือเดียวนะฮะเราเองก็บ่ได้ไปไสนะตั้งใจอยากจะ มา ยามพ่อยามแม่นะ อันนี้คือข้ามไปฝั่งไทยนะครับพี่น้องเอ้ยนะ ขาเข้าขาออกขาเข้าขาออกเนี่ยทางนี้ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะต่างกันด้วย ฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะทางต่างกันนะฮะ ที่ว่าบ่เห็นกันเพิ่นบ่ยังบ่ทันได้มีการ ปลุกระดมในการเรื่องของความสะอาดเนาะ นะวิถีชีวิตก็ถือว่าย้อนหลังเมืองไทยไปหลายสิบปีเลยฝั่งลาว นะจะต่างกันเลย อันนี้คนไทยมันจะไปเที่ยวฝั่งลาว ตอนนี้อยู่บขสเนี่ยฮะคิวรถจะเดินทางกลับไปที่อุบลแล้วจะต่อไปที่ขอนแก่นนะพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่คือบรรยากาศ พี่น้องที่เดินทางจะไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ตอนนี้บาโบก็เดินทางมาฮอดอุบลราชธานีแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่มาจากฝั่งลาวมื้อเช้านี่เนาะพี่น้องเอ้ยนะอยู่บ้านบ่ได้พี่น้องหลายมื้อนะฮ้อนหลายเลยก็สัญญาณเน็ตก็บ่มีเลยนะพี่น้องเอ้ยนะนี่ก็ถือว่าเป็นบขสเดี๋ยวบาโบจะเดินทางไปที่ขอนแก่นกันแล้วกันมื้อนี้เนาะ